ความตายและชีวิตอยู่ในอำนาจของลิ้นและผู้ที่รักมันก็กินผลของมัน พี่น้องบางครั้งเรารู้สึกว่าโอ้ตัวเราเนี่ยชอบธรรมมากเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ทำผิดอะไรเลยเราไม่ได้ไปล่วงประเวณีเราไม่ได้ไปขโมยของใครเราไม่ได้ทำอะไรให้คนเดือดร้อนนะคะ แต่พี่น้องเราต้องนั่งสำรวจดูว่าวันนี้เราคุยกับใครบ้างวันนี้เราพูดแบบไหนบ้างนะคะ พี่น้องหลายครั้งเนี่ย ชีวิตของเรา มันไม่ได้ดีอย่างที่มันควรจะเป็นนะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่า ชีวิตของเราวันนี้มันเป็นผลของสิ่งที่เราพูดมาในอดีตนะคะสิ่งนี้ข้าพเจ้ารู้ดีมากนะเมื่อเรารู้จักพระเจ้าเรารู้ว่าพระเจ้าให้สิทธิอำนาจที่ลิ้นของเรานะคะพระเจ้าสร้างลิ้นของเรามาเพื่อเราจะใช้เป็นกุญแจในการที่จะเปิดประตูสวรรค์หรือเปิดประตูนรกก็ได้นะต้องใช้คำนี้เลยว่า มันอยู่ที่ปากของเราจริงๆว่าเราจะพูดอะไรออกมานะ ถ้าเราสาปแช่งตัวเองทุกวันด้วยความคิดลบๆด้วยอารมณ์ที่ควบคุมไม่ได้นะคะ ถ้าเราดำเนินชีวิตตามอารมณ์ที่ขึ้นลงนะคะปากของเราก็จะพูดตามอารมณ์ที่ขึ้นลงแล้วมันจะนำคำสาปแช่งมาให้กับตัวเองโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะและนี่คือการทำบาปแล้ว พระคำของพระเจ้าบอกเราชัดเจนว่าเรากินผลของลิ้นนะคะเพราะว่าผู้ที่รักมันก็กินผลของมันเพราะว่าทุกคำพูดมันมีผลนะมันมีผลออกมาถ้าเราพูดดีเราก็ได้เก็บเกี่ยวผลที่ดีแต่ถ้าเราพูดไม่ดีเราก็เก็บเกี่ยวผลที่ไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้น เราต้องระวังลิ้นของเรานะคะว่าลิ้นของเราสิ่งที่เราพูดเราอวยพรตัวเองเราจะไม่บ่นว่าในเวลาที่เรารู้สึกเครียดหรือรู้สึกว่านอยหรือรู้สึกโกรธนะคะ ปิดปากเลยห้ามพูดออกมาณเวลานั้นนะคะเพราะว่ามันจะเป็นคำที่ไม่ดีนะคะก่อนที่เราจะพูดถึงคนอื่นนะคะ ถามตัวเองว่า สิ่งที่เราจะพูดสำหรับคนอื่นนะคะมันจะเสริมสร้างหรือบั่นทอน ถ้ารู้ว่าคำพูดเหล่านั้นบั่นทอนไม่ต้องพูดนะคะก็ยับยั้งริมฝีปากของเรา หรือถ้อยคำของเราถ้าเราจะพูดถึงคนอื่นถึงบุคคลที่สามนะคะเราก็ต้องถามตัวเองว่าเราพูดถึงบุคคลที่สามเพื่ออะไร นะคะ ถ้าการพูดถึงบุคคลที่สามทำให้เขาเสียหายเราก็ไม่ต้องพูดนะคะอันนี้เป็นการที่เราไม่ทำบาปด้วยลิ้นของเราบางครั้งเราอาจจะมองว่าการทำบาปคือการทำทางการกระทำนะคะแต่พี่น้องรู้ไหมคะว่าลิ้นเนี่ยคือสิ่งที่ร้ายกาจมากกว่าการกระทำนะคะลิ้นนี้สามารถก่อให้เกิดสงครามหรือสันติก็ได้อยู่จากลิ้นทั้งนั้นในพระคัมภีร์ยากอบบอกว่าลิ้นเนี่ยมันเป็นอวัยวะเล็กๆนะคะแต่ว่า มันเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายมากเลยนะคะมันสามารถที่จะจุดไฟเผาก่อให้เกิดสงครามได้ก็จากลิ้นทั้งสิ้นนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราเป็นลูกของพระเจ้าเราควรจะใช้ลิ้นอย่างมีสิทธิอำนาจในการเสริมสร้างในการที่จะสร้างสรรค์ในการที่จะหว่านเมล็ดพันธุ์ดีสำหรับอนาคตของเรานะคะคือการหว่านถ้อยคำดีๆออกมาอวยพรตัวเองนะคะ ด้วยการขอบคุณพระเจ้าอย่าพูดตามอารมณ์อย่าทำตามอารมณ์นะ เมื่อเราอารมณ์เสีย อย่าด่า อย่าสาปแช่งนะคะให้เราปิดปากเงียบไว้นะไปสงบสติอารมณ์ก่อน แล้วเมื่ออารมณ์ดีนะคะค่อยพูดออกมา การที่เราพูดออกมาจากอารมณ์ที่ดีนะคะมันก็เป็นพระพรสำหรับชีวิตของเรานะคะ เมื่อเรารู้สึกผิดหวังท้อใจแทนที่เราจะพูดในสิ่งที่เราผิดหวังหรือท้อใจเราก็จะพูดในสิ่งที่ตรงกันข้ามนะอวยพรตัวเองสมมติว่าเศรษฐกิจไม่ดีการงานเนี่ยไม่ดีเลยแทนที่เราจะบ่นว่าแบบโอ้โหมันเป็นอะไรเนี่ยทำไมเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้จะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายลูกน้องนะเราจะไม่พูดอย่างนี้พี่น้องเราจะไม่ให้ถ้อยคำแห่งการสาปแช่งหรือว่า สิ่งที่มารซาตานจะยึดไว้เนี่ยมาย้อนกลับมาหาเราได้นะแต่ถึงแม้ว่าเศรษฐกิจไม่ดีถึงแม้ว่า งานไม่เข้ามาแต่เราจะพูดเราขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับธุรกิจการงานของลูกขอบคุณพระองค์สำหรับงานของลูกที่พระเจ้าอวยพรทุกวัน เศรษฐกิจในโลกนี้มันอาจจะแย่สำหรับคนอื่นแต่สำหรับลูก เราไม่ได้พึ่งพาเศรษฐกิจของโลกนี้แต่เราอยู่ในการเลี้ยงดูของพระเจ้าเพราะฉะนั้นพระเจ้ามีวิธีการในการเลี้ยงดูลูกอาจจะไม่ได้เป็นงานเหล่านี้ที่เลี้ยงดูลูกแต่พระองค์จะทรงเลี้ยงดูลูกอย่างอัศจรรย์ลูกจะไม่ขาดสิ่งดีใดๆเลยเพราะว่าพระองค์ทรงรู้ถึงความจำเป็นของลูกทุกอย่างลูกจึงขอบคุณพระองค์ล่วงหน้าสำหรับการจัดเตรียมของพระองค์ในเวลาที่ยากลำบากพระคุณของพระองค์ก็ไม่เคยเหือดหายพระองค์ทรงเลี้ยงดูลูกดังเลี้ยงแกะพระองค์ทรงจัดเตรียมสิ่งดีสารพัดให้กับลูก ถึงแม้ว่าเหตุการณ์ต่างๆมันไม่ได้เป็นไปตามที่ลูกคาดคิดแต่ลูกรู้ว่าพระเจ้าทรงครอบครองอยู่เหนือทุกสรรพสิ่งพระเจ้าทรงครอบครองอยู่เหนือสถานการณ์ทุกอย่างเพราะฉะนั้นพระองค์ทรงรู้ว่าพระองค์จะทรงทำยังไงกับชีวิตของลูกและลูกวางใจในการดูแลของพระองค์ลูกขอบคุณพระองค์ล่วงหน้าสำหรับทุกสิ่งที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้อย่างเป็นพิเศษสำหรับชีวิตของลูกขอบคุณพระองค์สำหรับกำลังในวันนี้ขอบคุณพระองค์สำหรับสันติสุขขอบคุณพระองค์ที่แผ่นดินของพระองค์นั้นมาตั้งอยู่ในชีวิตของลูกทำให้ลูกนั้นมีพร้อมบริบูรณ์ทุกอย่างมันไม่ใช่ตามสิ่งที่ตาเห็นแต่มันเป็นความจริงตามพระสัญญาของพระเจ้านั่นคือสิ่งที่แน่นอนคือพระสัญญาของพระองค์ต่อชีวิตของลูกเพราะฉะนั้นลูกจึงยึดพระสัญญาของพระองค์ว่าทุกสิ่งจะดีเลิศ ทุกสิ่งจะอยู่ในการดูแลของพระเจ้า แล้วขอบคุณพระองค์นะให้เราใช้คำพูดแบบนี้นะการเมื่อเราพูดแล้วเห็นสอดคล้องด้วยกับพระวจนะของพระเจ้า เมื่อเราพูดด้วยการยกย่องพระองค์ว่าพระองค์ทรงยิ่งใหญ่อยู่เหนือทุกสิ่งของเรานั้น พี่น้องการอัศจรรย์ก็จะเกิดขึ้น พระพรเกิดขึ้นตามที่ริมฝีปากของพี่น้องหว่านออกไปนะเพราะฉะนั้นให้เราฝึกในการใช้ชีวิตอย่างระวังถ้อยคำมากขึ้น อย่าให้ถ้อยคำของเรานั้นทำบาปโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะขอพระเจ้าชำระริมฝีปากของเรานะคะและขอพระเจ้าเจิมอยู่เหนือปากของเราที่จะเป็นปากที่มีสิทธิอำนาจและเกิดผลตามสิ่งที่เราพูดนะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องได้รับพระพรจากพระวจนะของพระเจ้านะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์นะคะ ถ้าอยากย้อนกลับไปดูสามารถกดดูได้ที่ playlist ที่ขึ้นอยู่นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ